รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Chefปรุงยา ทานอาหารให้เป็นยาค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่ 8 บ้านหลุมมะขามค่ะตำบลหนองไม้แก่นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราและที่นี่นะคะเป็นตำบลวิถีพอเพียงของภาคกลางค่ะของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านสมุนไพรอาหารและยาค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่วินัยสวัสดีพี่วินัยค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคพี่วินัยค่ะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าสถานที่แห่งนี้ที่เป็นศูนย์การเรียนรู้อะค่ะเป็นยังไงบ้างที่มาที่ไป
ในภาคเกษตรมันล้มเหลวเนาะปลูกพืชเชิงเดี่ยวมันล้มเหลวมาก็เลยมาทดลองปลูกป่าแล้วจนถึงปัจจุบันนี้ก็เกือบเต็มพื้นที่พอทำมาก็ มีพืชพันธุ์ประมาณ ถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่ประมาณ500ชนิด ถ้าเป็นพืชพันธุ์ทั้งหมดประมาณ 1,000 ชนิดต่อมาก็ได้เมื่อปี 2553 ได้เข้าร่วมตำบลวิถีพอเพียงกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนทำให้ผมได้มีโอกาสขยายผล คำว่าวนเกษตรในพื้นที่ตำบลหนองไม้แก่น งั้นเราจะรู้ว่า ไอ้ที่มันจำเป็นสำหรับชีวิตเรามันคืออะไรเป็นอาหารเป็นยาเป็นของใช้สิ่งที่เหลือใช้มาเป็นจุลินทรีย์เป็นปุ๋ยแทน
ค่ะ
นั้นพอเรา ตกผลึกแล้วเราก็ ประกาศตัวเองว่า เป็นตำบลวิถีพอเพียงแนวทางของปตท.มาสนับสนุน ที่นี่ ผมจะเปลี่ยนตั้งแต่ศูนย์ธรรมดาเป็น ปัจจุบันเป็นโรงเรียนวนเกษตร
อันนี้เป็นสมุนไพรแล้วช่วยอะไรได้บ้างคะวันนี้
ปีละ1 ครั้ง
ค่ะ
โดยใช้มะพร้าวน้ำหอม อ่อนๆกับพริกไทยเท่าอายุ
ค่ะ
บด แล้วก็ขูดเอาเนื้อมาใส่แก้วแล้วก็ ดื่มช่วงท้องว่างไขมันที่มันไม่ดีที่เกาะตามเส้นเลือดตามเขาเรียกไขมันตับไขมันเส้นเลือดไขมัน ในถุงน้ำดีมะพร้าวล้างหลอดเลือด
ได้ความรู้ดีๆเลยค่ะต้องรอติดตามในครั้งหน้านะคะบุ้งจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสมุนไพรอะไรกับรายการ Chefปรุงยาทานอาหารให้เป็นยาค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
Amarin Tiwi.